ทุกอย่างเก็บบัตรเก็บแล้วครับปิดเพลงเรียบร้อยแล้วครับ กำลังจะลงจอดนะครับ ก็คือมันมันรอบมันใกล้จะหยุดแล้วล่ะครับ แต่ได้ยินเสียงน้องแบบคนที่เขาควบคุมนั้นก็ได้ยินเสียงเหล็กมันลั่นก็เลยเบรก พอเบรกปุ๊บมันก็เลยตกแต่มันก็ไม่ได้ตกสูงไม่ได้กระแทกนะครับ ไม่ได้กระแทกก็คือ แต่มันมันยังมันยังถลายยังหมุนอยู่ครับ มันก็ยังหมุนได้ได้ประมาณครึ่งรอบครับ แขนก็เลยก็เลยไอตัวที่อยู่ข้างบนอ่ะมันยังไม่มันยังไม่คลายลงมาลมมันปล่อยปุ๊บมันก็จะสโลว์ลง
ครับ
แต่ไอตัวที่มันมันตกลงอ่ะมันมันอยู่กับมันอยู่กับที่อะครับ มันก็เลยลงมากดทับไอ้น้องน้องน้องเขานั่งอยู่ห้าคนแต่ตัวที่มันตกตัวที่มันอยู่ไอ้ที่มันหักเนี่ย มันมันมีน้องเขานั่งแค่สามคนแต่ ก็เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายครับมีมีน้องคนหนึ่งที่ มี หัวโนก็เลยต้องให้แอดมิดรอ สแกนอีทีเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับ
ทีเดียว
ได้คุยกับผู้ปกครองของน้องๆทั้งหมดไหม
ครับ ครับคุยเรียบร้อยแล้วก็
ผู้ปกครองเขาโอเค
ดูแล ครับผมดูแลเรียบร้อยแล้วก็น้องกลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับสองคนเหลืออยู่ที่ ขอนแก่นรามคนหนึ่งครับแล้วก็จะเข้าไปเยี่ยมเนี่ยครับ
ครับ
ครับจะเข้าไปดูแลน้องเขาอีกต่อ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่พี่จะอ่าดูแลหรือว่าตรวจสอบยังไงเพิ่มเติมไหมอะ
ครับต้อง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 ไป ทำใหม่ตัวที่ไอ้ต้องต้องต้องรื้อออกทำใหม่ครับ
หมายถึงเปลี่ยนชุดใหม่เลยไหมหรือว่าซ่อมเฉยๆพี่
ครับครับผม ต้องเปลี่ยนทั้งหมดยกชุดครับ เพราะว่ามันมันมีให้เห็นแล้ว ครับ
อ่าก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณแบบว่ามันจะพังก่อนไหมพี่
ไม่ครับเพราะผมมาจากงานช้างสุรินทร์
ก็คือไม่มีปัญหาอะไร
ครับก็เล่นมาจนจบงานก็ย้ายมานี่ ติดตั้งเสร็จเล่นได้เมื่อวานวันหนึ่งแต่วันนี้ก็ ตอนที่คนเยอะๆไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าปิดเพลงปุ๊บแบบจะปิดแล้วครับประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบห้ามั้งครับที่ปิดเพลงปิดอะไรแล้วก็กำลังจะหยุดแล้วมันมาเกิดเหตุช่วงประมาณไม่ไม่เกินห้าทุ่มห้าสิบครับประมาณ
สาเหตุมันมันเป็นเป็นอะไรครับ
สาเหตุมันเกิดจาก ตัว บูทล็อกนี่แหละครับ
บูทล็อก
ครับ แต่เสียงมันมันมีเสียงดังแล้วน้องเขาก็เลยเบรกเลยมันก็เลย ก็เลยก็เลยตกแต่
มันหักหรือว่ามันอะไรพี่
พอ ครับ น้องน้องเขาเบรกปุ๊บมันก็เลยตกลงตกลงปุ๊บแล้วก็มันยังไม่หมุนหยุดหมุนนะมันก็เลยทับตัวมาเฉยไม่ได้ไม่ไม่ได้ตกลงมาจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตกถ้าตกลงมาจากข้างบนน้องก็จะเจ็บแต่อันนี้มันมันคือมันลงอยู่กับพื้นแล้วแต่ว่าไอ้แขนเนี่ยที่มันหมุนอยู่มันมันมา ทับกันเฉยๆครับ
คืนวันวันที่หนึ่งเมื่อวานนะครับเวลาเวลาประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับที่ที่โซนเครื่องเล่นนะครับโซนโซนเครื่องเล่นนะครับ โดยเฉพาะตัวเครื่องเล่นที่เป็นปลาหมึกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วกำลังกำลังจะ จะจะจบกำลังจะหย่อนตัวลงครับ เพื่อนว่าเหล็ก เหล็กที่เป็นอุปกรณ์บางส่วนเนี่ยได้ ได้ชำรุดนะครับก็ทำให้ น้องผู้หญิง นะครับ สามคนนะครับที่ที่เล่นเนี่ย ก็ได้ คือคือตัวที่เป็นปลาหมึกก็กำลังจะหย่อนตัวก็ตกตกลงมาครับก็ทำให้ บาดบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บนะครับมีน้องผู้หญิงสามคน มีที่แขนที่ขานะครับถือว่าบาดเจ็บไม่ไม่มากส่วนอีกน้องอีกคนหนึ่งก็ก็มีมีแผลนะครับซึ่งทั้งทั้งสามคนนั้นผู้ประกอบการก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับก็ถือว่า นะครับสองสองคนแรกก็ออกออกมาแล้วบาดเจ็บนิดหน่อย อีกคนหนึ่งก็เรา <coughs> คาดว่าวันนี้ก็คงจะออกจากโรงพยาบาลได้ครับหลักการเป็นอย่างนี้ครับกับกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ในในส่วนของเครื่องเครื่องเล่นนะครับด้านความปลอดภัย ก่อนก่อนงานท่านท่านผู้ว่าก็ได้ประชุมสั่งการให้ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการรักษาดูดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ดูดูแลอุปกรณ์การเล่นนะครับ โดยทางท่านผู้ว่าก็มอบทาง ทีมงานโยธาจังหวัดได้ตรวจสอบซึ่งท่านโยธากับทีมงานก็ตรวจสอบไปแล้ว นะครับตรวจสอบไปแล้วนะฮะก็ก็ปลอดภัยนะครับเพียงแต่ว่าคืนนั้นอาจจะมีอุปกรณ์บางส่วนที่ที่ชำรุดครับอย่างไรก็ตามครับ ในในในประเด็นของเอ่อเครื่องเล่นวันนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้สั่งการให้ทางท่านโยธาจังหวัดและทีมงานเนี่ย ได้ตรวจสอบรีเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทางจังหวัดก็จะขอระงับเครื่องเล่นเอาไว้ก่อนนะครับจนกว่าท่านโยธาจังหวัดเนี่ยจะรับรองถึงจะให้มีการ เล่นต่อไปได้นะครับคือทางจน ขอระงับไว้ก่อนจนกว่าท่านโยธาจะอนุญาตให้ให้เล่น ยืนยันความปลอดภัย ส่วนประเด็นที่สองครับเรื่องของการ การดูแล พี่น้องนักท่องเที่ยวที่ บัตรมาท่องเที่ยวแล้วก็บาดเจ็บนะครับต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการนะครับที่มีความห่วงใยอย่างอย่างดียิ่งเลยนะครับ เขานะครับต้องชื่นชมในความสปิริตความรับผิดชอบของของผู้ประกอบการตั้งแต่นำน้องคนเจ็บไปโรงพยาบาลช่วยเหลือการดูแลนะครับแต่วันวันนี้เขาก็จะช่วย ดูแลจนกว่าจะออกจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งซึ่งก็ต้องกราบขอบคุณทั้ง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านโยธานะครับทีมงานของผู้ประกอบการนะครับที่ช่วยกันดูแล นะครับ
เครื่องเล่นชนิดอื่น ๆ ที่มีความเสี่ยงเราต้องตรวจสอบด้วยไหมครับวันนี้
ตรวจสอบครับตรวจสอบครับตรวจสอบครับ